อันแน่สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ มาดูการพลังงานดวงของคุณในช่วงเร็วๆนี้จะเป็นเช่นไรนะ พี่หมอจะไม่มีหัวข้อนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ห้าใบแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะสำหรับใครผ่านมาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และรับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับใครเข้ามาแล้วนะ ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ได้เลย เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่ให้ห้าใบ ตั้งจิตอธิษฐานนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรนะ ของทุกคนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเปิดดวงของทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ด้วย และให้พลังงานนี้ออกมาตรง และให้ไพ่ดึงดูดแต่เจ้าของพลังงานนี้เท่านั้นนะ มาดูกันพี่หมอจะเลือกไพ่ทั้งหมดห้าใบนะ และเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันจะหลับตาเลือกเลย พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะออกอะไรนะทุกคน อ่ะ สี่ใบแล้วใบสุดท้ายห้าใบ มาดูกันค่ะห้าใบพลังงานของไพ่บอกว่า อืม ใบแรกคุณกำลังกังวลใจเรื่องภาระหนี้สินใช่ไหมห้าเหรียญคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ไพ่ห้าเหรียญขึ้นรอคอยเงินได้เงินนะคะวางแผนเรื่องการเงินจะสำเร็จมีเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินเข้ามาใบที่สองราชาหนึ่งไม้เท้าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานใหม่ความรักใหม่เจอโอกาสใหม่ๆเข้ามาจะลงทุนทำธุรกิจสามารถทำได้เลยบอกเลยว่าจะสำเร็จนะมีจิกเชียนบอกว่าจะทำอะไรให้เชื่อมั่นในตัวเองและมุ่งมั่นตั้งใจและเดินหน้าตัดสินใจอะไรเชื่อใจตัวเองจะสำเร็จอย่างแน่นอนมีจิกเชียนนะการตัดสินใจของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะมาดูใบที่สี่ว้าวห้าถ้วยถ้าคุณเหน็ดเหนื่อยจากการงานคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้คุณจะผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใจเรื่องการงานจะมีข่าวดีเข้ามาการเงินจะได้ปลดหนี้งานธุรกิจได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใดเชื่อมั่นในตัวเองจะสำเร็จนะไพ่ใบสุดท้าย Devil ว้าว Devil เนี่ยพี่หมอเห็นเป็นพลังงานของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาในรูปลักษณ์ของปีศาจก็อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณท่านมาในรูปลักษณ์ของยักษ์นะแล้วก็องค์ปู่พญานาคอ่าถ้าท่านมาในรูปลักษณ์ของงูอย่างเงี้ยคุณน่ะขอพรจากองค์ปู่พญานาค ท้าวเวสสุวรรณพระราหูนะคะจะสำเร็จจะดวงดีเรื่องเงินดวงดีเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าพลังงานเรื่องการเงินดีจะได้ปลดหนี้พลังงานเรื่องการงานลงทุนทำธุรกิจดีแล้วก็พลังงานเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่ก็ดีนะคะขอสิ่งใดคุณมักจะสำเร็จและได้รับข่าวดีมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดฝันและจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานดีๆนี้ไปให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันสามวันเก้าวันเจ็ดวันนี้นะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ